ค่ะหลังจากที่มีข่าวคลิปวิดีโอตั๋วยืนบนรถตู้โดยสารสาธารณะที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคถ่ายไว้ได้นะคะแล้วก็เผยแพร่ออกไปล่าสุดค่ะบริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขส.ที่ดูแลรถตู้โดยสารสาธารณะสั่งให้บริษัทรถร่วม3สายที่ตกเป็นข่าวนั้นพักงานคนขับรถตู้เป็นเวลา7วันไปติดตามกันจากรายงานค่ะ
นะครับ วิเศษ20 บาทครับผม กี่คนครับ คนเดียว คนไหนคนของสองคน
หลังจากมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคได้เผยแพร่คลิปร้องเรียนตั๋วยืนบนรถตู้ที่แสดงให้เห็นว่ามีการบรรทุกผู้โดยสารเกิน 15 ที่นั่งตามที่กฎหมายกำหนดในเส้นทางกรุงเทพสุพรรณบุรีวันนี้ทีมข่าวไทย PBS ได้จำลองสถานการณ์ผู้โดยสารอัดแน่นในรถตู้1คันถึง 24 คนเช่นเดียวกันในคลิป ตามกฎหมายกรมการขนส่งทางบกระบุไว้ว่ารถตู้โดยสารสาธารณะจะบรรทุกผู้โดยสารได้ไม่เกิน 15 ที่นั่งค่ะซึ่งเราจะดูกันค่ะว่ารถตู้คันนี้ถ้าบรรทุกผู้โดยสารจำนวน 24 คนนั้นจะเป็นอย่างไรค่ะ ค่ะจะสังเกตได้ว่านะคะรถตู้โดยสารสาธารณะนะคะถ้าเกิดว่าเราเข้ามายืนกันเบียดนั่นขนาดนี้แล้วนะคะจะไม่มีราวจับให้เราเลยนะคะ รถโดยสารสาธารณะประจำทางนะคะปกติแล้วก็จะมีราวจับไว้ให้ผู้โดยสารนะคะไว้ยืนแล้วก็ไว้จับเวลารถเบรกหรือว่ารถหยุดค่ะแต่ว่ารถตู้โดยสารสาธารณะนะคะจะไม่มีราวจับไว้ให้ผู้โดยสารเลยค่ะเพราะไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ผู้โดยสารยืนค่ะ
ลงโทษไปแล้วไงแต่ถ้าเขาก็สั่งพัก
อ้วนคนขับรถตู้สายกรุงเทพสุพรรณบุรีบอกว่า
เจ้าของบริษัท
เหตุการณ์ที่เห็นในคลิปเกิดขึ้นจริงแต่เป็นเพียงการรับผู้โดยสารระยะสั้นเท่านั้น
เฉพาะแค่ที่นั่ง
ครับพี่ยืนก่อนเลยแป๊บเดียวเน็ตลงครึ่ง
แต่นี้กรณีเร่งด่วนนักเรียนอย่างเงี้ยใกล้ๆลงใกล้ๆอย่างเงี้ยก็เอาเบียดกันมาหน่อยอย่างเงี้ยก็มีมั่ง
ในกรณีเร่งด่วนใกล้ๆของพี่นี่ระยะทางสักกี่กิโลเมตรอ่ะ
ก็ 3-4 กิโลแล้วมั่งจากวิเศษมาอ่างทองอย่างเงี้ย3 กิโลประมาณ3 กิโล
ผมถามบางทีลูกค้าเนี่ยเขายืนไปเนี่ยเขายัดไปช่วงระหว่างอ่างทองช่วงนั้นอาจจะรถขาดแล้วเขาจะยัดไประหว่างตรงที่ เส้นทางอยุธยาอ่างทองเนี่ยคนมันขาด ยืนไปหน่อยนะสักหน่อยเดียวก็ถึงบ้านแล้ว
ถ้าเราไม่เอาขึ้นเขาก็ฟ้องรายงานว่าไม่จอดรับเขานะฮะแล้วทางเงินการท่าก็เอาทำไมไม่จอดรับ ก็ฟ้องขนส่งก็โดนปรับอีกนะ คนขับเขาเพราะกรณีนี้เคยโดนมาแล้ว
แต่เจ้าของธุรกิจรถตู้ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เห็นว่าการรับผู้โดยสารต้องมีการควบคุมเช่นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีการควบคุมที่นั่งด้วยการแจกบัตรคิว
เราขึ้นจากจุดเดียวก็คือของมหาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็ไปเปิดจุดที่ลงเท่านั้นเราจะไม่มีการรับส่งระหว่างทางด้วยของมหาลัยธรรมศาสตร์นะคะแล้วก็ควบคุมที่จำนวน15ที่นั่งเท่านั้นเพื่อถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
รองผู้จัดการใหญ่ฝ่ายบริหารการเดินรถบริษัทขนส่งจำกัดชี้แจงถึงกรณีนี้ว่าบขส.เคยลงพื้นที่ตรวจสอบตามคำร้องเรียนแล้วแต่ไม่พบเหตุการณ์ลักษณะนี้ซึ่งรถตู้คันนี้มีความผิดตามกฎหมายที่บรรทุกผู้โดยสารเกิน15ที่นั่งโดยมีโทษปรับไม่เกิน 50,000 บาทตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกพ.ศ. 2522 และมีโทษปรับ 300-500 บาทตามระเบียบและสัญญารถร่วมบขส.พฤติกรรมนี้เสี่ยงที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุกับผู้โดยสารบขส.จึงสั่งให้บริษัทรถร่วมบขส.คันที่ตกเป็นข่าวพักงานคนขับรถตู้7วันซึ่งถ้าครบกำหนดแล้วยังมีเหตุการณ์เช่นนี้อีกบขส.จะยกเลิกสัมปทานบริษัทร่วมทันที
ก็ขอความร่วมมือเลยกับผู้โดยสารเนี่ยว่ายังไงมันมีรถแน่นอนขอให้รอสักหน่อยนะคะ อย่าขึ้นไอ้ที่เห็นแล้วว่าเนี่ยมันเต็มแล้วไปยืนเงี้ยมันไม่ปลอดภัย
จากนี้บริษัทขนส่งจำกัดจะเร่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังให้มากขึ้นพร้อมทั้งกำชับเจ้าของบริษัทรถร่วมบขส.ทุกแห่งให้กำกับดูแลคนขับรถให้ปฏิบัติตามกฎของบขส.อย่างเคร่งครัดและจะเพิ่มเที่ยวรถในชั่วโมงเร่งด่วนให้มากขึ้นโดยจะเริ่มกับรถตู้3สายที่เป็นข่าวก่อนพร้อมทั้งขอความร่วมมือผู้โดยสารถ้าพบเหตุการณ์ก็ให้แจ้งกลับมาที่บขส.และไม่ควรขึ้นรถที่มีผู้โดยสารเต็มแล้ว